สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับอ่ะวันนี้ขอนำเสนอข่าวเกี่ยวกับคุณมิ้นนะครับกับชื่อข่าวที่ว่ากลุ่มเราคิดบวกมิ้นเมินดราม่าไร้รูปแมทในกลุ่ม อ่ะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ก่อนจะคอมเมนต์ไปฟังข่าวกันก่อนครับ จะขยับตัวทำอะไรนะครับก็ดูกลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับนางเอกสาวมิ้นชาลิดาวิจิตรวงศ์ทองครับกับเรื่องที่สาวมิ้นได้โพสต์ภาพกลุ่มลงในวันงานฟุตบอลช่องสามครับแต่ทว่าไร้เพื่อนสนิทอย่างแมท ภีรนีย์คงไทยล่าสุดนะครับเจอสาวมิ้นเลยสอบถามถึงเรื่องนี้แล้วก็ได้ความว่า กระแสที่เราเต้นงานฟุตบอลช่องดีมากๆเลยใช่ไหมอะไรประมาณนี้คุณมิ้นก็ได้ตอบว่าขอบคุณทุกคนที่แคปมาให้ดูก็ตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะมิ้นมาเห็นก็ไม่คิดว่าตัวเองอ่าตัวเองเบอร์นั้นเหมือนกันคือมิ้นไม่รู้ตัวเลยถามว่ามาจากอินเตอร์ inner ข้างในไหมคือแรงคือจากแรงเชียร์มิ้นว่าตอนตอนเราซ้อมเราก็แบบไม่ได้เต็มที่เท่านี้พอมันมีคนดูมีแฟนคลับเสียงเชียร์มันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะใส่เต็มก็ไม่ได้หันไปมองเลยเพื่อนจะเป็นลมเต้นแบบไม่ได้มองอะไรเลยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็คิดว่าตอนนั้นเราเต้นเบอร์นั้นเลยเหรอ ไม่คิดเลยก็มาดูอีกที ทุกคนบอกว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์พอติดเทรนด์ก็ก็กลัวเลยก็ลุ้นในใจตายแล้วฉันทำอะไรผิดแต่พอมาดูอ๋อเชฟบะก็ตกใจอีกว่าเต้นอะไรเบอร์นั้นในระหว่างเพื่อนจะเป็นลมก็ไม่รู้เลยว่าจะเป็นลมรู้อีกทีตอนขึ้นรถแล้วว่าเพื่อนจะเป็นลมมิ้นก็เข้าใจด้วยที่แดดมันแรงแล้วเพลงมันก็ทั้งหมดสิบห้านาทีเรายืนเต้นอยู่สิบห้านาทีกลางแดดค่ะ อ่าแล้วก็มีผู้สื่อข่าวนะครับถามต่อว่าเราโพสต์รูปเพื่อนๆทุกคนแต่ไม่มีแมท ภีรนีย์ ก็บอกว่าก็เป็นลมกลับไปก่อนอะไรแบบนี้ อ่ะก็ลองดูรูปนะครับนี่ฮะ อันนี้ฮะที่คุณมิ้นนะครับอันนี้ คุณมิ้นเนาะแล้วก็นี่ครับ นี่ครับก็ได้ถามต่อนะครับว่าเห็นไหมที่คนถามเห็นทีหลังแต่เรื่องดราม่าอย่างนี้มันมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็อยากให้เข้าใจจริงๆวันนั้นพอเขาลงเวทีเพลงสุดท้ายก็หายไปเลยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะกลับไปบ้านแล้วเลยไม่มีเขาในรูปนั้นเพราะว่าจริงๆพี่แมทเหมือนสุขภาพไม่แข็งแรงตั้งแต่วันซ้อมแล้ว แล้วก็เนี่ยตั้งแต่วันซ้อมเขาก็กลับไปก่อน เราอยากพูดให้ทุกคนเข้าใจไหมค่ะอย่าดราม่าเลยรู้สึกอย่างไรบ้างเวลาถ่ายรูปกับใครแล้วมีคนนั้นคนนี้ ก็จะเกิดดราม่าเอาจริงๆพวกเราก็ถ่ายเอาสนุกสนานใครอยู่ก็ชวนถ่ายไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะถามว่าเวลาลงรูปอะไรเนี่ยเราลำบากใจไหมจริงๆเราก็พยายามใช้ชีวิตกันแบบปกติข้างหลังเนี่ยทุกคนก็คุยกันเล่นแบบปกติค่ะ หลังจากนี้ถ้าโดนเรื่องแบบนี้อีกเราจะบล็อกคอมเมนต์ไหม คือมิ้นเป็นคนไม่ชอบบล็อกคอมเมนต์อะไรใครยังไงค่ะมิ้นรู้สึกว่า ไอ จี มันก็เหมือนโซเชียลที่อิสรภาพของคนหนึ่งจริงๆเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจมากกว่าเรื่องส่วนตัวกับเรื่องเพื่อนมันคนละเรื่องกัน อ่ะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยถามยาวกันจังเลย ดูก่อนนะว่าอีกเยอะไหมอ่ะอีกวรรคหนึ่งครับมาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเนาะ อ่ะแล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยกันนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังกันนะครับ มีคอมเมนต์หนักๆเข้ามาบ้างไหม อ่ามิ้นก็ได้ตอบว่าคือมิ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเสพดราม่าเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกบั่นทอนมิ้นก็เลยหาอะไรที่แฮปปี้ไม่ค่อยได้อ่านพวกนี้เลยจริงๆเหนื่อยไหมใช่ค่ะก็ทำงานของเราก็เหนื่อยแล้วไม่อยากไปวุ่นวายกับโซเชียลอะไรเยอะแยะให้มันปวดหัวจริงๆมันเป็นจังหวะที่ได้เจอก็ได้เจอไม่ได้เจอก็คือไม่ได้เจอคืออย่างตอนนี้ที่พี่แต้วก็ไปต่างประเทศก็ถ้าจังหวะได้เจอก็เจอค่ะ ตอนที่ลงรูปก็ยังไม่ใช่แฮชแท็กนั้น ทุกคนรอเฟอร์บี้จะกลับมาไหม ก็ไม่ได้โฟกัสเหมือนกันทุกคนโฟกัสไปที่งานช่องแฮชแท็กก็เป็นงานช่องก็เลยไม่ได้คิดอะไรเลยส่วนเรื่องที่มีการคุยเรื่องจากแฮชแท็กนี้ไหมนั่นน่ะคือไม่ได้คุยจริงๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คิดบวกมาที่คิดบวกมากๆนี่เห็นไหมไม่คิดว่าตัวใครไม่คิดว่าด้วยตัวใครไม่ว่าจะเป็นพี่แต้วพี่เต้ยเขาเป็นคนไม่ค่อยเสพดราม่าอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่ได้มีการมาพูดคุยกับแฮชแท็กอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่คุณมิ้นได้ให้สัมภาษณ์เนาะก็สรุปง่ายๆนะครับคุณมิ้นก็คือ ที่รูปไม่มีคุณแมทก็เพราะว่าคุณแมทเป็นลมนะครับเพราะว่าคุณแมทสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเออก็เลยเป็นลมไปก่อนนะฮะแล้วก็คุณมิ้นก็เลยบอกว่ารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่คุณแมทขึ้นรถไปแล้ว เพราะว่า ตอนเต้นเนี่ยก็อืมเพลงดังอะไรเอ่ยอะไรอย่างงี้นะก็คือแบบไม่ได้หันไปดูอะไรเงี้ยที่เขาได้บอกเนาะเพราะว่าเขารู้ตัวอีกทีก็คือขึ้นรถไปแล้ว แล้วก็เขาเต้นอยู่กลางแดดสิบห้านาทีนะเต้นเลยนะยืนเต้นนะกลางแดดสิบห้านาทีเอ้ย คนธรรมดาก็โอ้โหใช่ไหมคนธรรมดาที่แบบไม่ได้ซ้อมเต้นไปยืนกลางแดดเฉยๆก็โอ้โหใช่ไหมแต่นี่เขาเต้นด้วยอะไรด้วยเงี้ยและกลางฝูงชนด้วยใช่ไหมล่ะเออก็ต้องมีแบบ ความกดดันมีอะไรเยอะแยะอย่างงี้ไงก็เลยทำให้อืมประมาณนั้นนะครับผม ก็เขาก็ได้บอกแล้วนะว่าอืมที่ไม่มีรูปก็เพราะว่าคุณแมทกลับไปก่อนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ใครอยู่แถวนั้นก็ชวนถ่ายอะไรแบบนี้เออแล้วก็ไม่ค่อยเขาก็ได้บอกว่าไม่ค่อยเสพดราม่าอะไร เออแล้วก็ถ้าได้เจอก็คือได้เจอประมาณนี้แหละนะเรื่องแฮชแท็กก็ ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเป็นคนที่คิดบวกทั้งกลุ่มนั้นก็เป็นคนที่คิดบวกมากๆนะประมาณนี้เนาะนะท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาดูนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนและก่อนจากกันนะครับท่านผู้ชมก็ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับฝากอินดี้คนนี้ไว้ในดวงจิตหัวใจด้วยแล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ